ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ยิ่งพูดคุย
บอสยูคอนเฟิร์มดาต้าปลั๊กไฟทนทาน อยู่กับคนไทยมานานกว่า 40 ปี
เดินดีๆ โอ้ยแป๊บนึง
ไปไหนกันทุกคน
ไหวไหมเนี่ย อ๋อ
จะกลับแล้วเหรอ
กลับบ้าน
เข้าไปข้างในกันต่อส
โอ้
ิ
เราจะกลับบ้านกันแล้วเนี่ย
ไปต่อที่ห้องพี่ไหม
นั่งจะเข้าไปเต้นข้างใน
โอ้ยไม่ต้องแล้วเดี๋ยวพี่พากลับบ้านโอเค
ไม่หนุกเลย
ไหม หนุกพอแล้วเนี่ยเดินยืนไม่ไหวแล้ว
ไว
ไปกลับบ้านแล้วแพท
ไอเลิฟแกต้องไปส่งพี่เลฉันดีๆนะรู้ป่ะ
นี่แฟนกูเองนะ กลับดีๆนะสองคนไปละ
พี่เลบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไปไป
โอเคไหม
กลับบ้านกันพี่เล
เออเลิฟ
ว่าไงคะคุณเก่ง
พี่ว่าพี่จะไปดูศาลที่เจ๊เจ้าของร้านนั้นบอกหน่อยอะ พี่จำได้นะว่าพี่ไม่ได้ขอแฟน แต่เหมือนพูดอะไรสักอย่างพี่จำไม่ได้มันติดอยู่ในหัว
งั้นไปสิคะ
โอ้โห ไหวไหมเนี่ย
นิดหน่อยอะ เฮ้ยเลิฟ จำได้นะวันนั้นพี่เดินมาไม่เห็นศาลอะ มีศาลอย่างที่เจ๊เจ้าของร้านบอกจริงๆด้วยอะ เฮ้ยนั่นไงเขาไม่ได้ขอแฟนจริงๆด้วยอะ ชีวิตเฮงซวยงานก็เฮงซวย โอ้ย ความเราจะมาเฮงซวยอีก โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ย คอยดูนะ คนอย่างอีเลนเนี่ย จะไม่มีความรักอีกต่อไป โอ้ย โอ้ย ฟ้าผ่า ลมแรง
แสดงว่าท่านต้องรับรู้แล้วแน่เลยอะ
นั่นไง เขาไม่ได้ขอแฟนจริงๆด้วย
ยังไงคะ
ก็วันนั้น เขาเดินเมาเมาแล้วก็พูดว่า คอยดูนะคนอย่างอีเลนจะไม่มีความรักอีกต่อไป
แต่ยูก็มีเขาอยู่นะ I love you
ใช่เขามีเธอเขาก็ love you นะ
เมาแล้วเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยหึ
เขาไม่ได้เมานะ แต่เลิฟ เขาไม่ได้พูดแค่นั้นนะสิ เขาพูดว่า ถ้ามีใครเข้ามาในชีวิตของอิเลนนะก็ขอให้เข้ากับลูกไม่ได้ หรือจะต้องเกิดเหตุอะไรก็ตามเนี่ยให้เลิกลากันไปให้หมดเลย
พี่เลน
ก็วันนั้นเขาโมโหนี่นา
แล้วจะทำไงล่ะทีนี้ ไม่เลิกนะคะไม่เอาเลิฟจะเอาคนนี้
อุ้ยเลิฟทำอะไร
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้ไงคะเผื่อท่านจะเมตตาเรา หรือว่า จะต้องให้พี่เลนเมาก่อนแล้วค่อยมาพูดใหม่
โอ้ยมันไม่ได้หรอกเลิฟแบบนั้นไม่ได้หรอก
นึกออกละ
เดี๋ยวไปไหน
กลับบ้านกันไงคะฮัลโหล
กลับบ้านอะไรแล้วเรื่องตรงนี้ล่ะ
ไปเดี๋ยวค่อยมาแก้กลับบ้านเลิฟก่อนนะไปแล้ว
เดี๋ยวทำไมต้องบ้านเลิฟอ่ะ
เลิฟคิดว่ามีคนที่จะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อยู่ที่บ้านเลิฟอ่ะไปเร็ว
ไป ไป ไหนอะ
ถึงบ้านแล้วแพท
อืม
พี่ขอโทษนะ ที่เผลอทำให้หนูเจ็บ เพราะความกลัวของพี่อะ ตื่นไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ระวัง แพท เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อย่ามาอย่ามาดีๆ ตัวนิดเดียวหนักใช่เล่นนะเนี่ย ผมผ้าก่อน แพท
ไปได้ไหม ไปได้ไหม
เด็กดื้อ เจอมันหนักขนาดนี้ ยังร่าเริงอยู่ได้ แพท
ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไปได้ไหม
แพท แพท
ไม่ไป ไม่ไป
นี่รูปพี่นี่ แล้วทำไมถึงมีรูปพี่ล่ะ
ก็เพราะพี่เลนคือคนรักของเลิฟไง เรื่องที่เราเจอมาเราจะผ่านไปด้วยกันนะ
ว่าฉันยิ่งเห็นเธอยิ่งชอบยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้ว่าใช่ยิ่งพูดคุยยิ่งถูก